สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครอง วันนี้มาเรียนออนไลน์กับคุณครูกิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมา เล่มสีม่วงเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 5 เด็กๆจะ เห็นเลข 5 อยู่ข้างล่าง ตรงขวามือเป็นกลมๆสีส้มๆ จะมีเลข 5 อยู่ข้างล่างนะคะ พอเด็กๆเปิดขึ้นมาแล้ว หน้านี้เขาให้เด็กๆได้ทำเกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ ทีนี้เขาสั่งให้เด็กๆสังเกตภาพและบอกชื่ออาหารหลัก 5 หมู่ แล้วระบายสีภาพอาหารที่เด็กควรรับประทาน เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ เห็นรูปภาพอาหารหลัก 5 หมู่ไหมคะ หลักที่ 1 เกี่ยวกับเนื้อนมไข่ 2 ผลไม้ 3 ข้าวกับแป้ง 4 ไขมัน 5 ผัก ทีนี้พอเด็กๆเห็นแล้ว ตัวข้างล่างจะมีอาหารให้เด็กๆระบายสี แล้วทีนี้ให้เด็กๆเลือกระบายสี เฉพาะอาหารที่เด็กควรจะรับประทาน อันไหนที่เราควรจะรับประทาน ให้เด็กๆระบายสีเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว ลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย